อ้าวเจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้จะมาดูจะหมักพามาหมักปุ๋ย เขาเรียกปุ๋ย สูตรเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชนะครับผมก็ apply มาจาก ไปเรียนรู้ไปนั่นจากอาจารย์ทรงชนะนะฮะ ก็คือปุ๋ยถ้าเรามาใช้โดยตรงถ้าปุ๋ยไหนยังไม่ได้หมักนะครับปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยคอกนะครับอย่างเนี้ย เป็นปุ๋ยขี้หมู ขี้หมูที่ไม่ใช่ขี้หมูหมักไบโอแก๊สนะขี้หมูสดเขาก็จะตากแห้งแล้วมาจุถุงมาให้เพื่อจะนำมาขาย ถ้าเราไปใช้ตรงนี้ยังมีกลิ่นอยู่นะ ถ้าเราไปใช้ตรงๆจะเกิดปัญหากับพืชยกตัวอย่างจากประสบการณ์ที่ใช้
ใบเหลือง
ใบเหลืองยุบ
ยุบลงทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็หมดเลยครับหมดแปลงเลย
เราใช้ตอนนั้นปลูกใหม่ๆแล้วก็โรยรอบโคนใช่ไหมนั่นนะ
ครับ มันผักตายครับไม่ขึ้นครับ
เขาเรียก เกิดอาการเป็นกรดอย่างรุนแรงคือปุ๋ยนี้
ใบเหลือง ยุบลง
พอเป็นกรดปุ๊บมันก็จะมีผลกับพืชรากพืชมันจะทำให้รากเน่าลอยเหลืองแล้วก็เนี่ย ถ้าจะนำมาใช้ผม คือไม่ได้บอกทีมงานไว้เขาก็เลยไปใช้สดๆทีนี้เราก็เลยมาผมทำมาแล้วประมาณตอนนั้นมาทดลองทำ3ถุงไปแล้วใช้ได้ ผลออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ดูนะครับนี่ ถ้า นั่นแล้วมันก็จะเนี้ย ไม่มีกลิ่นสาบเหมือนกับขี้หมูตรงๆนะฮะกลิ่นมันก็จะ เป็นเหมือนกับนี่แหละเย็น
เย็นชุ่มฉ่ำเลย
ชุ่มปุ๋ยกลิ่นมันจะมีกลิ่นแบบเพียงฮิวมัสนะครับ ถ้างั้นก็เลยสรุปผมก็เลยเนี่ยอันนี้ตอนแรกทำมาแล้ว3กระสอบ อันนี้ก็เลยสรุปมาใช้ว่า จะทำเพื่อจะใช้นะครับจากการทำแล้วเอาไปใส่ ผัก คนไข่ก็แบบว่าโอเค
ครับครับโอเคอยู่พุ่งดีอยู่ครับ
มันพุ่ งดีก็เลยว่าเนี่ยแต่เลยว่าเอาขี้ที่เราเอามาเนี่ยเรามาหมักโดยสัดส่วนก็คือใช้ขี้มูลสด เนี่ยมา5กระสอบ แกบเรามีแกบหมักแกบเก่านะครับ5แล้วก็จะมีองค์ประกอบสำคัญในเรื่องของ คือน้ำนี่นะครับ อันนี้ก่อนก็ได้อันนี้คือ ไอ้ ถ่านที่เรา เผาด้วยเตาตายักษ์เนี่ยนะแล้วก็มาย่อยก็จะเป็นลักษณะนี้ เพื่ออันนี้จะให้เป็นที่อาศัยจุลินทรีย์แล้วก็น้ำที่เราจะผสมก็คือผสม อันนี้คือ น้ำตาล อ้อยนะครับน้ำตาลหรือน้ำตาลสีลำ หรือน้ำตาลโอทึ่งที่ขายทั่วไปนะฮะ แล้วก็ลำอ่อน อีกอันหนึ่งในที่ผมเนื่องจากอาจารย์ถูกชนะมาก็คือหัวอาหารไก่นะฮะ หาอาหารไก่มันจะมีธาตุอาหารชนิดนี้เป็นเยอะก็ช่วยย่อยแล้วก็ จุลินทรีย์ ของเราก็จะใช้น้ำหมักปลา ลองผสมด้วยกันก็ได้อย่าเพิ่งวาง เอาน้ำตาล1 กิโลนะครับ น้ำประมาณสัก นี่ก็ประมาณสัก70 ลิตรนะ ของแล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นอาหารให้จุลินทรีย์แล้วก็จุลินทรีย์1 ลิตร ใส่เข้าไป จุลินทรีย์น้ำหมักปลาที่เราใช้ประจำอยู่ แล้วก็คนให้เข้ากันมีเจ้าคนไหม อันนี้ก็ได้นั่นแหละ คือที่เราใส่คือใส่อาหารให้กับจุลินทรีย์ พอเข้าไป ในดินเขาก็จะหมักในปุ๋ยเนี่ยครับ เขาจะมีอาหารกระตุ้นขึ้นมา ทีนี้ โอเค คิดว่าผสมเข้ากันดีแล้ว คือน้ำตาลก็จะเป็นก้อนนิดนึงอะไรก็คนๆหน่อยให้มันละลาย ต่อไปขั้นตอนแรกก็คือเราเอา แกบหมักโรยรองพื้นนะครับ อันนี้ก็แบบง่ายๆครับไม่ต้องไป เราทำใช้หมุนเวียนนะครับเป็นการ หยอดกระตุ้นให้ ผักเรา เจริญเติบโตแต่ก่อนใช้ปุ๋ยหมักไบโอแก๊สเนี่ยโอ้ ไม่ต้องมาผ่านการหมัก แค่มาย่อยให้มัน ละเอียดนิดหนึ่งแล้วก็ไปโรยกับต้นพืช ของประมาณนี้แหละทับขึ้นไปเลย หรือมากกว่านี้วะ ลอง เนี่ยเราลองพื้นด้วย เป็น แกบที่ผ่านการหมักแล้วนะครับเป็นแกบเก่า อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆอินทรีย์วัตถุแล้วในนี้ก็จะมีพวกไนโตรเจน นะ คือใช้ปุ๋ยทุกปุ๋ยหมักทุกอย่างนะปุ๋ยขี้ทุกอย่างที่เรานำมาเนี่ยมันควรจะหมัก เพื่อการไปใช้งานมันปลอดภัยกับพืช นะครับโรยให้ดีๆแล้วก็ให้มันกระจายเพื่อจะ เอา
ขี้หมูสด
ขี้หมูสดเทินแล้วก็ ใส่อุปกรณ์ที่เราจะเสริมเข้าไป แล้วค่อยผสม แล้วเทไปเลย5 ลูกนี่เนี่ยครับ ห้ามนะครับห้ามไปใช้โดยตรง ถ้าผ่านมาผ่านปุ๋ยหมักแบบนู้นก็ได้เนี่ยอันนั้นปุ๋ยหมัก5 4 3 2 1 นี่กลิ่นยังคาวยังกลิ่นยังเขาเรียก กลิ่นยัง ภาษากลิ่นขี้หมูนะครับกลิ่นยังมีกลิ่นแสดงว่ามันยังไม่ย่อย ไม่ควรนำไปใช้โดยตรงทุกปุ๋ยทุกขี้นะครับแม้แต่ขี้วัว ขี้ไก่อะไรก็แล้วแต่ ต้องนำมาหมัก ผ่านกระบวนการหมักเนี่ยยังสดๆอยู่นะ อันนี้ยัง ชื้นๆอยู่เลยเนี่ย ถ้า สัมผัสมาจะได้กิน5 กระสอบนะครับอันนั้นก็5อันนี้ก็จะเป็นอินทรีย์ที่แทรกอินทรีย์วัตถุที่แทรกเข้าไปในเนื้อของพวกนี้ผสมแล้ว อันนี้แห้ง จะเป็นในขนาดนี้ เนื้อจอบเกลี่ยเสมอเสมอนะจะได้เอาตัวอื่นใส่เข้าไป อันนี้ก็จะใช้แบบง่ายๆถ้ามีแรงน้อยก็ ถ้าสักถุงหนึ่งก็ ใส่กระบะปูนก็ได้ นี่เราใช้เพราะว่าเราปลูกผักเยอะ ทำใช้แล้วก็หมุนเวียนพอนี้หมดก็เตรียม ใช้ใหม่นะฮะ ทีนี้ก็ เอาไอ้
หัวหันไก่ใช่ไหม
หัวอาหารไก่ หัวอาหารไก่ไปหมดนั่นละมั้ง
ทำหมดเลยนะ
ประมาณกี่โล5 โลได้ไหมเนี่ย โรยรอบๆนะฮะ อันนี้มันก็จะมีธาตุอาหารที่ แล้วนะครับสูตรนี้จากอาจารย์ธงชนะแกบอกช่วยอาหารไก่ใช่ เอามาทำปุ๋ย จริงอาจารย์ธงชนะก็จะให้ใช้ปุ๋ยกับตัวนี้แล้วก็ ตัวอื่นอย่างเดียวเลย แต่ผมคิดว่าไอ้ตัวเรามีแกบดิบก็เลยว่าจะเป็นจุลินทรีย์วัตถุให้มันแทรกเข้าไปใน เนื้อเพื่อเวลาผสมแล้ว เชื้อราจะได้เดิน แต่ของอาจารย์ธงชนะแกจะใช้ เขาเรียก ไอ้นี่หมักนะครับ เนเปียเก่าหมักเก่า ตามด้วยลำสักกิโลหนึ่งแล้วก็เหลือไว้กิโลหนึ่งไว้โรยหน้านะ ลำอ่อน1 กิโล ลำอ่อนเตรียมไว้2 กิโลก็คือ จากการทดลองเมื่อครั้งที่แล้วก็โอเค ใช้ได้ผลแล้วก็ไม่มี อันตรายกับพืช ใส่แล้วก็กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชเราต้องการที่จะให้ผักมันพุ่งอะไรก็ ใส่ที่โคนแล้วก็เอาลำเอาแกบครับให้ทาน ก็ประมาณสัก2กระป๋อง2ถังนะครับอันนี้เราก็ประมาณดู ทำไมต้องใส่ถ่านเพราะว่าเราก็จะ ถ่านนี่มันจะมีรูพุน เทแล้วค่อยกวาดนะ เนี่ยถ่านแต่นี่เราย่อยเป็นเล็กๆแล้วฮะ ไม่ควรจะใส่เป็นก้อนๆนะครับก้อนๆมันก็จะ ไว้ใส่ผสมดินในแปลงได้อันนี้คือเราทำปุ๋ย แทนแกลบดำนั่นแหละครับแต่ว่าแกลบดำเนี่ยมันจะ ย่อยสลาย มันไม่มี ก้อนให้ดูหน่อยนะเนี่ยอย่างนี้มันก็จะเป็นก้อนเป็นเล็กๆจะมีรูพุนทำให้จุลินทรีย์ที่เรา ผสมมาแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นไปช่วย ถ้าไม่บดย่อยขนาดนี้ก็เลือกใส่กระสอบรถเหยียบก็ได้ครับให้เป็นก้อนเล็กลง ทีนี้ก็ ใส่จุลินทรีย์ใส่บัวมาราดนะ จุลินทรีย์ ราดตรงๆไม่ดีนะครับมันไม่กระจาย ตักใส่ถังใส่บัวหน่อย นะจุลินทรีย์ที่เราใส่ พวกน้ำตาล อ้อยนะ ที่เรากินได้นี่แหละ พอเราหมักระยะสั้น ลดเนี่ยลดเข้าไป ความชื้นก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราราดครั้งแรกก่อนว่าให้มันได้ซึม เข้าไปใน ไม่ว่าจะเป็นลำไม่ว่าจะเป็นหัวอาหารไม่ว่าจะเป็นแกบมันจะเป็นในฐาน เพื่อให้จุลินทรีย์ เพราะจุลินทรีย์ถ้าถูกความชื้นอะไรเขาก็จะ กระตุ้นขึ้นมาใหม่ถ้ามีอาหารเขาก็จะ เกิดการเจริญเติบโต2 วันมาดูนะครับถ้าลองจะเป็นลาเต็มไปหมด ลาขาวขึ้นเต็มไปหมด นี่ครับ ก็หมักไว้ ถ้าก็ดูครับว่าถ้า มัน ยังร้อนอยู่ก็ไม่ควรนำไปใช้ต้องรอให้มันเย็น แล้วกลิ่นมันก็จะเป็นเหมือนกลิ่น ไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นเหม็น เราใช้พวกผสมง่ายๆครับ เพราะว่ามันต้องการให้เข้ากัน จริงๆถ้า จะให้ดีหน่อยเดี๋ยวจะลองคุยกันใหม่ว่าอาจจะ ให้เขา เนี่ย เอาไปย่อยละเอียดหน่อยก็จะดี ขี้หมูที่เป็นก้อนๆแข็งๆพวกนี้ จะได้กิน เขาเรียก ทั้งหัวอาหารทั้ง มันมีขี้หมูด้วย <laughs> กินขี้หมู
น้ำตาลด้วย
น้ำตาล นี่สักหน่อยอย่างนี้ถ้าเราผสมไม่ดีๆเชื้อราจะเดิน พวกจุลินทรีย์เนี่ยคือเขาจะเดินก็ต่อเมื่อ เพราะจุลินทรีย์หมักปลาเราหมักไว้หลายปีเนี่ย เขาเรียกเชื้อมันจะเข้าสปอร์นอน การจะให้ออกมาทำงานเราก็กระตุ้นเขาด้วยอาหาร อาหารก็คือน้ำตาลพวกลำอ่อนนะครับ และน้ำความชื้น พอความชื้นตาลเขาก็จะทำงาน เห็นได้จากไหนถ้าปุ๊บวันอีก2 วันเราเปิดดูเขาก็จะเป็นเชื้อราเต็มกอง อีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มากลับกอง กลับกองเสร็จก็อีก7 วันก็เป็น15 วันนี่ก็น่าจะใช้ได้ ยกเว้นถ้าเรา ไม่ผสมให้ดีอาจจะมี อะไรมันตกค้างแต่ว่าแกบดำเราใช้แกบเก่านะมันแกบที่หมักแล้วก็ไม่น่ามีปัญหา ก็จะมีขี้หมูครับที่มันเป็นก้อน เชื้อรามันเข้าไม่ถึง แต่จะให้ดีก็เอามาย่อยสักหน่อย ละเอียดหน่อยก็จะทำให้ปุ๋ยเราเป็นเร็ว นี่ถ้าไปลองที่ผลมาก็คือไปลองก้นหลุมการปลูกอันนี้ปลูก ผสมที่หลุมปลูกอันนี้ปลูกมะเขือเทศในถุงก็โอเค มะเขือเทศพุ่ง แสดงว่าได้ผล น้ำ นี่เราใส่หัวเชื้อครับ หัวเชื้อเราก็ใส่ไปด้วย น้ำตาล ถ้าไม่พอก็เดี๋ยว เอาน้ำมาเติมนะ ถ้าจะ หมักไว้สัก7 วัน พอแล้วปุ๊บเรากลับกองแล้วมาใส่ถุงปุ๋ยอย่างนี้ก็ได้ครับ ทิ้งไว้อีก7 วันเนี่ย ถุงปุ๋ยอย่างนี้คือมันสามารถระบายอากาศได้ ให้ก็เรียงไว้ จำไว้หน่อย อย่าเพิ่งนำไปใช้โดยตรง ทิ้งไว้มัน7 วันแล้วมันเย็นอย่างนี้อันนี้เย็นแล้ว ก็ นำไปใช้ได้ ปุ๋ย ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกครั้งที่เราจะนำไปใช้เนี่ย จะทำให้ผักเราปลอดภัย ไม่ใช่เราลงทุนลงแรงทำแปลงทำอะไรอย่างดีแต่ <laughs> พอปุ๋ยนี้ไปใส่ตายหมดมันก็เลยไม่ใช่ตายหมดแล้วมันเหลือง ไม่งาม การกลับกองการผสมเนี่ยคือมันทำให้ ความชื้นไปทั่วแล้วก็จุลินทรีย์ที่เรา หัวเชื้อที่เราทำให้เขา จะได้เดิน เพราะว่า แกบหมักมันยัง แห้งอยู่ ทำให้ความชื้นไปได้ทั่ว การกลับคือการผสมให้ความชื้นกระจาย พอดีไหม ลองพิสูจน์สักหน่อยนะ ขนาดนี้โอเคไหม
ได้แล้ว
ให้ความชื้นประมาณนี้นะครับ กำเอามากำแล้วมันจะเป็นก้อนมันไม่กระจาย มันจะเป็นก้อนเงี้ยกำอีกทีนึง นี่นะ
เพราะมันเป็นเกล็ดเยอะเนี่ย
นี่นะครับ ถือว่าความชื้นในระดับที่พอเหมาะ สำหรับการผสม เพื่อ ให้เชื้อราที่เราผสม พร้อมกับ เราก็ใส่อาหารให้กับจุลินทรีย์ มันทั่วถึง แล้วจะทำให้มันเชื้อราเดินเชื้อราเดินก็แบบจุลินทรีย์เราปฏิบัติหน้าที่ ตามที่เรามุ่งหวังใช่ครับไปช่วยย่อย แล้วเราก็เอาลำอ่อนอีก1 กิโลที่เราเตรียมไว้ เขาเรียกโรยหน้าครับโรยหน้าให้ทั่วเลย เพื่อให้ เป็นอาหาร2 วันมาดูก็จะเป็นเชื้อราขาว สูตรนี้ก็ลองทำแล้วครับทดลองทำมาชุดเล็กไปแล้วโอเคได้ผล เอาไปใช้กับพืช เร่งการเจริญเติบโตได้ดี หรือพืชไหนเราจะปลูก ก็ไปลองก้นหลุมนะ อย่างสลัดก็ ลองก่อน แล้วจะมีสูตรหนึ่งที่เรากำลังจะ ไปดูสูตรของอาจารย์ทองปานนะครับเรื่อง ปุ๋ยหมักจากถั่ว เอาไปลองก้นอีกชั้นหนึ่ง ปุ๋ยนี้ถือว่าหมักแล้วนำไปใช้ ไม่มีผลกับพืชครับสามารถเอาไปผสมกับ ผสมรองก้นหลุมได้เลยหรือวาง ในตรงที่เราจะเอา ต้นผักมาปลูก หรือว่าหมักแล้ว ถ้าความเป็นกรดเป็นอะไรมันหมดไปแล้ว แต่ว่าปุ๋ยมันจะมีค่ากรดแก่ๆนิดนึง แล้วก็คลุมด้วย ผ้า พลาสติกนะ คือทำไมต้องคลุมเพราะว่าเราจะต้องให้เขาอบ จุลินทรีย์ จะเกิดความร้อน ถ้าลมปะทะแห้ง เขาก็จะไม่เดิน คลุมเพื่อให้ไม่เกิดการอบ เกิดก็เรียกอากาศไม่เข้าถ้าอยู่กลางแจ้ง ไม่ดีนะครับต้องทำในร่ม แล้วก็คลุมพลาสติกไม่ให้อากาศ อย่างนี้หน้าหนาวงี้ลมมามันจะทำให้ แห้งและทำให้เชื้อราเดินไม่ดี คือความชื้นไม่เพียงพอแล้วก็ทับ อันนี้ก็พวกยางที่เราปาดล้อยางเอาไปทำเป็น ที่ปลูกผัก เศษที่เหลือก็นำมาใช้ประโยชน์ เป็นวัสดุทับอย่างดี ส่วนนี้ก็เป็นปุ๋ย คลองใหญ่สูตร 5-4-3-2-1 ก็ใช้ทั่วไป ใช้ก็ใส่พวกไม้ผลพวกผสมดินปลูก นะอันนี้ก็ถือว่า เสร็จสิ้นพิธีการสูตร ปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตของผักนะ